สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่วงของ CRYPTOMINES นะครับ ซึ่งมีข่าวสารมาใหม่นะครับ กับวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคมปี 2565 นะครับ มีข่าวสารออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่า ทางทีมงานนะครับ ทาง dev ก็ออกมาประกาศนะครับ ปิดตัว CRYPTOMINES Reborn นะครับยานแม่แตกเรียบร้อยไปไม่ถึงดวงจันทร์ประกาศปิดตัวแล้วนะครับ มีรายละเอียดเนื้อหายังไง ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจะไปฟังนะครับ ตอนนี้นะครับ CRYPTOMINES นะครับ CRYPTOMINES Reborn นะเพิ่งออกตัวมาได้ เปิดเล่นมาได้สักประมาณสักเดือนหนึ่งนะ เดือนกว่าๆนะครับ แล้วก็ประกาศปิดตัวลงนะครับจากตอนแรก ที่เป็น CryptoMines ธรรมดานะ อันนี้คือรูปเหรียญของเขานะครับ สัญลักษณ์ย่อรูปเหรียญของเขา CryptoMines แต่ก่อนน่าจะประมาณ 5-6 เดือนนะ ตอนนั้นก็ปิดตัวลงไปแล้วนะครับ แบบว่าก็มาเปิดใหม่นี่ครับ CryptoMines Reborn ออกมาได้เดือนกว่าๆนะครับ ก็ เหมือนจะ แบบไม่ค่อยมีใครสนใจนะ ผู้เล่นเก่าก็ไม่เข้าผู้เล่นใหม่ก็ไม่มีนะครับ แล้วก็ราคาเหรียญก็ตกฮวบ เดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญก่อน นะครับ นี่นะครับ นี่อันนี้เป็นหน้าเพจเว็บไซต์เขานะครับ ตัวเหรียญนะครับ เคยทำจุดสูงสุดได้อยู่ ที่ 2,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ตกลงมาเหลือที่ประมาณ 5 บาท 36 สตางค์นะครับ ซึ่งราคาตกฮวบมากภายในแค่เดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆราคาตกแทบจะแบบ ถ้าใครซื้อตอนนี้คือดอย ROI ตลอดชีพนะครับ ซึ่งตอนนี้คนก็เริ่มรู้แล้วว่า ทำมาก่อนหน้านั้นคน ได้แบบฝังใจรู้แล้วนะว่า ไม่ช้าแตกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประกาศของเขานะ เดี๋ยวไปดูประกาศของเขา โอเคนี่นะครับ ประกาศของเขาเหมือนเขาจะบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจในเกมมันเริ่มไม่ดีแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ค่าเงินมันก็ลดลงเรื่อยๆนะครับเขาบอก มาค่าเงินลดลงเรื่อยๆ แล้วก็เกิดจาก แรง FUD นะ แรง FUD คือแบบมีคนพูดเสียหาย แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะขอปิดตัวนะครับ แล้วก็ทำการปิดการมิ้นตัว การ mining การขุดนะครับ แล้วก็ หยุดการซื้อขายเหรียญ exchange แลกเปลี่ยนและซื้อขายเหรียญนะครับ แล้วก็ปิดตลาดนะครับ market แล้วก็ เหมือนว่ามันจะปิดทุกระบบอ่ะก็คือปิดเกมนั่นแหละครับตอนนี้ก็คือหยุดทุกอย่างแล้วครับ ก็คือแตกอย่างเดียวนะครับยานแม่แตกแล้ว นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผู้เล่นก็ ไม่ได้โง่เหมือนเดิมแล้วที่จะคิดจะแบบเอ้ยมาทำแบบCRYPTOMINES เป็น Reborn เป็นเวอร์ชั่นใหม่คนเขาก็อาจจะไม่เข้าแล้วนะครับนะ หน้าเก่าไม่เข้าหน้าใหม่ก็ไม่มีสรุปแล้วก็คือแตกนะครับสำหรับข่าววันนี้ของอัปเดตข่าว CRYPTOMINES นะครับแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งเกมได้ปิดตัวลงแล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข่าวนี้โอเค ถ้ายังไงถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ